อโอเคพี่น้องเลยจากเอาผ่านมาอีกกับพ่อน้องน่อยเพิ่นติดมงกิจกาน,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 นอีกแล้วพี่น้องเลยโอ้เสียงก,ก,กจกานห้องยอยออยู่เนาะด้ลายอยู่บออาจรกมาบ้อโอ้มาสองคนไอ้ติดไอ้ไอเบังเนยติดแบบไหนี่ง่มละ เรหยเรียบร้อยโอ้บึงโอ้กูมันมันเลยมากันสองคนแล้ววันมีของใส่บ่มี่ทองยางนี่ทงยางบังละบังเยอะหะได้ตัวเดียวนี่บ่นี่โอ้หักกันมาหอหอน้อยนี่ยังทำได้เห็นเนาะอ่ะละ ตีดหเหรอ๋อตังติดเลยโอเคหาเมื่อขายบอย่ะหาเมื่อกินบ่อติดต่อติดต่อใช่หางยอะเห็นยั่บ่อ๋อเด้อเด้อนี่ล่ะอยู่พี่ลายพี่อ่าคอน้องน้อยเป็นติดแจ็คจันพี่น้องเลยเนาะ Okay. Uh huh. uh huh. อเ,เอ uh huh. ออือ่ะบนเขาเฮียน่าจาบด้เขาบ่ช uh ั้นบนเขาหามงเฮียนเฮ้ยเดียนี้บ่เฮ้ยใช้ไอโซสีมือในยักบบาท nè à phi nó luôn thành đây vô xanh mưa xanh đây hình đó ôi đây ướp ướp ôi mùa thanh nè phi nông vâng โ oh, อ้ยวัวได้ครับคิดวัวได้หำเลยนี่แหละอันเจ้าชื่อ,อยังแหละสือบี้สืบี้ไม่ของเฮียนบ่เจ้าเขาวันนี้มันเสาร์วันทิดเนาะโอ,โอ้หาที่มันก็ชันอ่มาสองคนกับนอ้นองว่าน้องจะบ่อนเออขอบุญได้บ่โอ้ย ตังบวติษพี่น้องเอ้ยคอับเห็นไหมวัวได้ตังแห้งแล้วตังได้โอ้ปะตังแหงบ่แค่น้องของทานไหนไหนเอินมาเยอะอือตังบอเออตังมาเพิ่มแน่ตังมันแห้งมันบวติดซ้ำพี่น้อง โอ้ดูนเดินเอ๊ะน่าลายอยู่เนาะมึงอีเนาะเอินเนาะน่ะมึงอีเนาะติ๊กยอะมาสองคนบ่ย่านมาละด้วยกันอืมกลางป่ากลางดงพี่น้องเลยอ่เนาะหาเบิ้งได้ยากเด้พี่น้องได้นิดกน้อยนอกนิดหน้อยนังจะหาติดยังจะจันอราอยู่หากินพี่น้องได้เพิ่งแกอืม ที่นี่ได้ตังค์ตังค์ตังค์ยังเท่านี่เจ้าเห็ดเองบ่ได้เอออย่างยังอันนี้เป็นเห็ดเลือดอยังเลือบ่เออเอาติดต้องเบื้องบนเอบรุ่นเบื้อง่น้องได้บ่เอบ โอ้ยบ่อธันกลิ่นสูงเลยพี่น้องเอ้ยน้ำน้ำน้ำโอ้ยมันแห่ใช่พี่น้องเลยมันบ่แดดเนาะเอ้าสบายดีบ่เสียงสบายดีเนาะยินดีได้สนใจยังบ่เดี๋ยวลองมึงเดี๋ยวลองบ่เดี๋ลองมึงเดียวคิดใจอยู่บ่บ่ได้เนาะมึงแห่เนาะเออพุ้งลายไปฟูไปพ้องลายครับ ได้ลายอยู่ว่าคนหาสิม,มาเนีย่ยยี่มพันได้ใช่<ม>อืมอย่างหน่อยก็หาสิม,มาพี่น้อง,งอเลยป่ะกลางป่ากลางดอนเสียงยิ่งเอยู่ในจันเนะาะเออยื่ส,ยยสูงใช่ไมพี่น้องเลย โอเคพี่น้องไงว่าจันติโตสีมือให้เบิไงเนาะมาลุ้นน้ำกันว่าสิไล่รหรือว่าไม่ได้ยังไดพี่น้องเลยโอ้ถือชอบดึงเนาะลองเบิึงนะมึงเดียวโอ้ยโอ้ชื่อไรช่างอายโมได้ยังไงเฮ่ยครับตัดดุนตัวไหม mùi nhóm ở trong ô này mùi rồi ô thị mùi rồi ô thị mùi rồi ô thị mùi rồi ở đây mùi ờ. ừ. <laughs> không? ô thị mùi thì Thấy thị mùi như thị mùi ô thị mùi nhiều ô này, thì ô được เมืองประจันติจักรจันทร์มีเนาะผลุนน้อกันเนาะผลุนจ OK ันได้หวะผได้แล้วจะโตพี่น้องมาตั้กันพี่น้องเนาะมาตั้กันสามคนมีพี่น้องเลยมาแล้วก็มาหาอีกครอบครัวหนึ่งแหละพี่น้องกับพานมาแล้วก็บยุ่ลงป้ากับพ่อพี่น้องเพันเนาะประจันจะได้ติดติดแม่งประจันเหยพี่ให้น้องเขาผลุนต้องกันเนาะว่าเพุ่จนทรได้หรือเ่าพี่น้องเนาะทีทาง การปิดแมงกระจันไช้หนึ่งในน้อบานเกือบร้อยโอ้อ่าพี aja, ่น totally ้องเอ้ยแหละพี่โอ้มีพี่น้องอาชีพเก่าอาชีพเก่าอยู่พี่น้องเลยแล้วการไอ้ปราจย์ โอ้แม oh ่นบ่นี่มาตุ๊บมาบุกใส่ช่องเลยบุกใส่ช่องชิดได้ขึ้นมาจันอยู่วะเฮ้ยมาจันมันยืนใจอะไร้ม่ได้เห็นง่ายๆเลยเนาะ เฮ้ยคนละ้ังกันอ่อ้่ายพี่เรยไล่ไปั้นด่งไงโอ้ไม่กอนโตนะออ่งร้อนียวดีต่างคนพี่น้องเลยเนาะมันง่ายได้พี่น้องก็ที่ได้ขายอ่าสี่พันเนาะ ตัวได้ตัวหนึ่งเดพอจะเก็บพัดเอ้ยโอ้นะแต่เมื่อกินรอบวันเมื่อถ่ายบ่ะอืออาแสงโอ้ยโอน้องน้อยเป็นพี่น้องเลยเนาะอยู่ป่าอยู่ตรงแต่เป็นไม่แย่อยู่คนเดิมเลยควาน้องน้อยเป็นไม่ได้ของเย็นมือนีงเนาะเป็นวันอาทิตย์พี่น้องมเลยเออเป็นจะหาอยู่หากิน ตามป้าตามลุงเนะเาะศึกษาบ้านนอกเข้าพี่น้องเลยอาถ้าเป็นอาอยู่ในเมืองกะดิดินโท,ทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เล็กบ้านนอกเอาบ้คอยหู้เรื่องโทรศัพท์พี่น้องเลยนี่แต่หาอยู่หากินเนาะ,ะนี่ไอ้บัวบุญเลยวได้แต่เร่งวาจันโอ้โนี่แย่เกินเลยนีงบัวบุญกันไม่ติดกัน <S 2> <S 2> ได้จต่หน,หน้อยกันลา ตัวก็ไดตัวนึงมีลำบากแล้วกันอย่างเนี้ยตัวยังชอบตัวยังเจ้าคจ้าตัวยังนะตุปองโอ้มาก็ไอ้เช่นพี่น้องเลยจักถือห้าพ่น้อพี่น้องเนาะจะตั้งจากนี่ฮะแต่ตีก่อตัวล่าตอนพี่น้องเลยตอนนี้ก็อยู่กลางป่ากลางดงเนาะอย่างใดกะให้คอยพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องในวิธีการจิจจันทร์มันยากมันง่ายทำใดเนาะกลัวเสีได้มาชิบชิบข้าวตัวนี้ก็เหมือนง่ายนะพี่น้องเลย เออแตเพื่อิีงเงินกาเนาะยากอยู่พี่น้องเลยนะเนาะอ่ะโอเคงงพี่น้องเลยสำ<อ>สำหรับวันนี้กับว่าจ,จะเดี๋ยวากี่พางน้องทำนี้ก่อนเนาะเออแต่ไทยพี่น้องเบิง่งตามป้าตามรอนเนาะพี่น้องพี่น้องวันนี้ก็ติดต่อตัวลาก่อนพี่น้องเลยวันนี้เนาะเออแับมาใครเข้าขั้วหนึ่งพี่น้องเลยเออเป็นจะเป็นเข้าขั้วที่ว่าทุา่ยากเลยเนาะกับ่านมากกับห็น น้องน้อยเพิ่นติ๊กจันก็นเลยถ่ายให,ใหนะ้พี่น้องเบิ่งเนาะอ่ะโอเคเพนพี่น้องสำหรับมืนน้อนี้ว่าจันต้องไปก่อนแล้วพี่น้องเย้ยมืนน้อนี้อ่าก็สิเดินทางไปต่อเนาะก,ก็บ่ได้กลับหรอกพี่น้องเอ้ยแต่จะไปหาข้าวหาน้กินก่อนเนาะบ่าเชียงกินข้าวเลยพี่น้องเ,งเอ้ยยังบ่ทันได้กินข้าวชอบอ่ากินข้าวเที่ยงเนาะมื้อนี้เนาะไปนะไปพี่น้อง,นะองไปเอ่อ สองขาดหน้ามจะก่อนบันนี้เนาะแต่จังใดก็ฝากไปเลยพี่น้องตามผระส,สม้มกันเด้อนี่ก็เป็นวิธีการปิดจักจันของเอ่อด็กบ้านนอกของ,องเฮานะพี่น้องเราตากปลาตามดอนจากเอ่อผีปมาณนี้พี่น้องเลยอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปจันไปก่อนแล้วเด้อสบายดีผมเองพี่น้องเบิร์ตสุกูสุคนไปก่อนแล้ว